สวัสดีพี่น้องครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับผม วันนี้มาที่ไหนเนี่ย ร้านเฮียเด่นครับ นนสมบูรณ์ สวัสดีป๋า
มาไล่หยังอีกเนาะวันนี้นะมาไล่เฮาเด้บัดนี้ นี่มีคนมาไล่แล้วบัดนี้
สวัสดีครับช่าง
นี่จับกังไล่แล้วบัดนี้ พวกเฮ็ดรถมาไล่เอาหมดนะ
ใส่ล่ะ
มื้อนี้เด้
เปลี่ยนหยังมันนี่ครับเนี่ย
พี่พี่
ฮะ ตัวใดมัน
เนี่ยตัวนี้
โอ้เขาเอิ้นหยังมันเนี่ย
ไอ้มันคือตัวนี้นั่น
ฮะ
ปิดปิดแต่มันคือ
โอ้
เอาเอิ้นหยังมันประเด็น
คิวล้อวะ
คิ้วมันบ่ ครับ
ฮะ
ยัง
ได้ครับ
ซุ่มล้อวะ
ได้ครับซุปเปอร์ยาว
ครับผม
กำลังไล่อยู่เนี่ยไล่เออ
อันนี้ กำลังติดตั้ง
โอ้
อ่า
นี่เด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิงับ
ใต้
รถไหม
สิงับให้เบิ่ง
ใต้แก๊ป เออใต้แก๊ป
นี่ไอ้มันคือตัวนี้
เออ
อืม
ไป
ยาวสวย
สวย
สวย
สวยสวยสวย
สวยโดยช่างทำงานอันนี้ก็สวย
สวยอยู่ครับ
มาไล่ตัวนี้ด้วยเนี่ยตัวนี้เนี่ยหัวก็ใส่นี่
แต่ว่า
เนี่ยมาไล่ด้วยนี่หัวก็ใส่นี่เนี่ยไล่ไปเลย
ใส่ มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เออหัวก็ใส่ว่านึงหันใส่แล้ว
อ
นี่มันก็จะสวย
ื ม
เออไล่
เอา มันประกอบหรือว่าเป็นสูตรของมันเลยเนี่ย
ประกอบประกอบ
ฮะ เป็นสูตรของมันเลยป่ะ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับ แต่งล้อโอ้เบิ่งพี่น้อง
เฮ็ดว่าเฮ็ดไฟไล่หมดเลย
ไฟไหม
ไฟฮอด
ไฟไหมไฟมันไฟหักไฟเนี่ยเนี่ย
ไฟแต่ใส่ปันนี่ยังบ่พออยู่นะ
คันออก ออกวัดสุดวงนี่มันออกแกงฮอดหนองบัวลำพูหมดตัวเนี่ย
พระเจ้าบอกว่าเปิดหมด
<laughs>
นี่นะ
โอ้เห็นสติกเกอร์แทนคุณครับ อืม ว่ากันว่า ทีมนี้ จัดหนักจัดเต็มครับแทนคุณเนี่ย เจ้าถนนครับ โอ้สแตนเลสครับพี่น้อง
นี่นี่ครับโอ้โห
งานไทยเท่ ไทยเท่หรือเท่ไทยเนี่ย
เท่ไทยไทยเท่
ฮะ เท่ไทยวะ
ถามคนเบิ่งตัวเท่ไทยเท่ไทยเท่
<laughs> งามงามแหลมแหลมเลย สามหกศูนย์ครับ รถพ่วงเขาบ่ต้องไปเบิ่งดอกครับ เบิ่งแต่ทางหน้าเพราะรถพ่วงเนี่ย รถบรรทุกนี่ เบิ่งแต่ทางหน้าเพราะ อย่างอื่นคือกันเบิดครับ <laughs> ลูกพ่วงลูกหยัง บ่ค่อยมีหม้องแต่งนะครับทางหลังครับพี่น้องทางหลังนี่สิบ่ค่อยมีหม้องแต่ง พ่วงรถบรรทุกนี่ครับ มีแต่กันสาดบังฝุ่นครับ คันไหนแต่งมาแต่งเบิ่งแต่ทางหน้าครับ อ๋อท่อไหม ท่อครับท่อมันออกทุกรูไหมนี่ มันออกทุกรูไหมนี่ น่าจะออกทุกรูครับเพราะว่ามันดำ ดำทุกรูครับ หอนเนี่ยนี่ โอ้ มีการเขียนไว้ด้วยครับนี่เห็นไหม เขียนไว้เลยครับ เอามาวันที่ เดือนนี้ครับ เดือนนี้ครับกรกฎาคม แล้วดูทีนี้ว่ามันจะไปเสื่อมตอนไหนนะครับ จะได้เปลี่ยนตอนไหนก็ต้องเขียนไว้ด้วยครับ โอ้นี่ตรงนี้ครับนี่เปลี่ยน นี่ครับ นี่คือตัวนั้นครับมัน เปลี่ยนออกมา แต่งสวยครับแต่ว่า น่าจะเป็นหน้าเลดหมดเลยเนาะ สไตล์แต่งไฟครับพี่น้องแต่งไฟ ใส่ไฟเยอะแบบนี้ครับก็ ถ้าจะเอาเลดมาใส่มันก็มองไม่เห็นครับ โชว์ไฟครับ สไตล์แบบโชว์ไฟสปอตไลท์ครับ แล้วพาย่างเข้าไปเบิ่ง ก็มีอยู่ร้านเดียวนี่ล่ะในหนองบัวลำภูก็ได้ ร้านแต่งรถบ่ค่อยหลายครับ ครับเจ้าของเพิ่นนั่งอยู่นี่
วันนี้มาอะไรครับ วันนี้มาอะไร
มา ซื่อๆนี่แหล้ว
มาชอบอะไร
มาเล่นนำเจ้าซื่อๆนี่แหล้ว
มามามาโอ้ยไม่ได้ถามเดี๋ยวมีวันจันทร์ติด คันนะติดสปอยเลอร์ใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็ติด
สได คันใด
วันจันทร์จะมาติดอยู่ชุดหนึ่ง
เอฟ อาร์ บ่
เอฟ อาร์
อ๋อ อันที่เอามาโชว์มื้อนั้นบ่
สปอยเลอร์ เออ เอฟ อาร์
อืม
แต่งสปอยเลอร์
ติดสปอยเลอร์
ครับผม
สเกิร์ตหน้า
เปิดหน้า
อืม โอ้ ของแต่งเยอะครับ มักอันใดมาเลือกเอาได้นะครับเด้อร้านเฮียเด่นครับโนนสมบูรณ์ โอ้บ่แม่นเลาติเนี่ย
ไม่ใช่พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์เนี่ยนะ
<laughs> โอ้ย เจ้าไปยืนเบิ่งดูเฮียเด่น
ไม่ใช
ไปยืนเบิ่งดูคือมาคือกันแถว
่
โอ้ยว่า
ไอ้นายแบบคนนี้เขาจ้างมาเนี่ยนะ
ฮะ
นายแบบคนนี้เขาจ้างมา
เอาดูเอาครับว่าใครครับ หันหน้ามา เออ
เขาจ้างมา
เออ เอาจ้างมาด้วยค่าตัวเท่าไหร่ครับนั่น
แพงอยู่
ฮะ
แพงอยู่
แต่ว่าผู้นั้นบ่มีหนวดเนาะผู้นี้คือมีหนวดวะ
เออ มันปูมันปูหายโพดก็เลยเอาหันหนาบ้างพี่ ปกติที่โซ่หนาลาน้
โอ บ่ธรรมดาเด้อเฮียเด่นนี่ได้ เป็นพรีเซนเตอร์บ่นี่ <laughs> เป็นนายแบบพรีเซนเตอร์ของหยังอั่นโอ้
ต้องแบบเขาจะว่า
เดี๋ยวเขาสิว่าโฆษณาให้เขาคักโพด
เออเขาจะมากไล่เขาอีกนะ เก็บ
<laughs>
หันหนาออกอบตแล้วอยู่ไปที่จอง
ฮะ ของแต่งเยอะครับผม เชิญมาเลือกหรือซื้อหากันได้นะครับ
โน่นโน่นฝั่งโน้นของแต่ง ครับของแต่ง
ให้เลือกเอาแต่ว่าบ่ให้รื้อแม่นบ่
แมนแมนส่วนมาก
ให้เลือกแต่ว่าบ่ให้รื้อครับร้านนี้
ใช่ใช่ใช่ฝั่งนี้จะเป็นของแต่ง
อ่า ฝั่งนี้จะเป็นของแต่งครับ
ฝั่งโน้นจะเป็นอะไรซ่อม
เออ
แก้ม เอฟ อาร์ อาร์ เอ
เนี่ยอิหยังอะ
กระจังหน้า
ของหกล้อบ่เนี่ย
ของหกล้อ เอฟ อาร์ ไง
เอฟ อาร์
มันจริงๆมันมีเยอะหลายรุ่นกว่านี้เราไม่มีที่โชว์เราก็โชว์ตาม
อื ม อันนี้ของสิบล้อบ่เนี่ยอืม
สิบล้ออันนี้โฉมโฉมใหม่
เอาไปใส่หกล้อบ่ได้บ่
ได้
ฮะ
มันก็จะมีของมันอยู่
เอาใส่ข่อยแหน่เจ้าใส่ได้บ่
ได้ว่ามันจะจัดเนรมิตให้ ว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่มันนี่ถึงเนรมิตให้ได้หมด
เออ ใส่ได้บ่เด้โอ้มีของจีกาอยู่บ่
ที่ก้าก็มีที่ก้าก็มีมี
ของแต่ง อืม
แต่ว่า ตัวใหม่อยู่
ครับ
จะแปลงตัวตัวเก่าเป็นที่ก้าเนี่ยต้องแปลงประมาณแปดเซต
ฮะ เสี่ยเอ็มไหนครับ โอ้ เสี่ยเอ็มแทนคุณนี่บ่โอ้ กันชนอันนี้ ชุดเท่าไหร่ครับเฮียเด่นเนี่ยนี่ โอ้เอาไปใส่บัก เจ ซี เอ็ม ข่อยเป็นไงวะตัดใส่วะ ฮะ อันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้เจ็ดพันนิด
เจ็ดพัน
เจ็ดพันนิดๆครับผม
ของอันนี้แมันปะ
ของสามหกนี่แหละ
ของสามหกนี่แมันปะ
แต่เป็นสเปคเดิมๆที่มากับรถ
สเปคเดิมๆที่มากับรถ
ครับ ถ้าเป็นตัวแต่งก็จะเป็นตัวเหมือนข้างหน้านั้นที่เป็นยื่นออกมาเห็นไหมนะ
อืม
มันจะต่างกันเด้ ตัวข้างหน้ามันจะยื่นออกมาตัวนั้นก็ต้องแปลงหน่อย
ครับ โอ้
ช่างกำลังใส่อยู่
เสียไปใส่ เจ ซี เอ็ม ข่อยเฮ็ดจั่งใดวะไม่ใส่ได้
ใส่ได้หมดแหละ
ฮะ
<laughs>
ผู้ใดใส่ให้เจ้าบ่ เฮียเด่นบ่ฮะ
ช่าง ช่างผู้ชำนาญงานเลย
อ๋อสั่งม่อนบ่
ช่างม่อน
<laughs>
<laughs> ช่างผู้ชำนาญงานเดี๋ยวก็ตีกันเดี๋ยวก็ให้กันเนี่ยสองคนเนี่ย
เจ๋งเจ๋ง
เออ
เจ๋งครับเจ๋ง เดี๋ยว หาเงินก่อนเฮา เจ็ดพันวะติ อืม ไว้ใส่บัก เจ ซี เอ็ม นี่แหมวะ มันสิคือบ่วะ โอ้อันนี้มัน ไฟตามัน มันใหญ่เกินไปครับ จะมีไฟอยู่ตรงนี้ครับถ้ามันไม่มีไฟมันเป็นทึบเลยเนี่ย มันจะเข้ากันอยู่ครับเราต้องตัด ตัดเอา ตัดแล้วเชื่อมใหม่ครับ กว้างเกิน
โอ้ยมันมาตายไก่
ฮะ
ตายไก่
ย่านหยัง
มันจังเห็น
จังค่อยเห็นตัว ท้ายไกลก็บ่เห็นตัวเนาะ
<laughs>
เอา คือห้อยใส่หล่นแล้ว นี่มันคนละสูตรบ่ อันนี้ใส่ใส่มือนี่บ่
ใส่มือนี่
อันนี้ใส่มาแต่เก่าแล้วมันบ่เนี่ย โอ้ นึกว่าทั้งชุด อาชีพหลังพวงมาลัยครับ สิบล้อ พ่วงครับผม ก็จะมีที่นอนแบบนี้นะครับก็เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งกินนอนอยู่ตรงนี้ครับ คนขับรถเราก็ รู้จักกันเป็นอย่างดีครับ พาพี่น้อง ชมรถพ่วงหล่อครับ คลิปนี้ก็ ขอไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ สวัสดีครับ